สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องวรรณะของสีนะครับวรรณะของสีเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในงานศิลปะนะครับ เป็นพื้นฐานที่สำคัญ ถ้าได้เรียนรู้แล้วนะครับ จะช่วยทำให้การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเราเนี่ยมีการใช้สีที่สวยงามมากยิ่งขึ้น พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลย วรรณะของสีนะครับมีทั้งหมดสองวรรณะคือสีที่ปรากฏอยู่บนวงจรสี ซึ่งให้ความรู้สึกที่ต่างกันแบ่งออกเป็นสองวรรณะก็คือสีวรรณะร้อนและสีวรรณะเย็น สีวรรณะร้อนนะครับจะประกอบด้วยสีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง และสีม่วงแดงนะครับ อันนี้นะครับคือตัวอย่างของสีวรรณะร้อน สีวรรณะร้อนนะครับจะให้ความรู้สึกที่ร้อนแรง กระฉับกระเฉง ร่าเริง และรุนแรงนะครับ ต่อไปนะครับคือสีวรรณะเย็น สีวรรณะเย็นจะประกอบด้วย สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วงนะครับ และอันนี้นะครับคือตัวอย่างของสีวรรณะเย็นนะครับ สีวรรณะเย็นเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่สงบ เยือกเย็น สดชื่น และผ่อนคลายนะครับ สีม่วงกับสีเหลืองนะครับ อยู่ได้ทั้งทั้งสองวรรณะก็คือสีวรรณะเย็นและสีวรรณะร้อน เมื่ออยู่ในกลุ่มของสีเย็นก็จะให้ความรู้สึกเหมือนสีโทนเย็น เมื่ออยู่ในกลุ่มของสีโทนร้อนก็จะให้ความรู้สึกเหมือนสีโทนร้อนนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเลือกใช้สีกันได้อย่างสวยงามแล้วนะครับ ขอบคุณครับ